กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผู้ชมผมในการ Sword artTV เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ไม่ใช่มารีวิวดิ มาสอน trick เล็กๆน้อยๆของ Survival ครับ ผมก็เล่นไปนิดนึง นะครับ เล่น คอยดูนะครับ trick มันใครรู้อย่ามาคอมเมนต์ด่าผมนะครับ รู้แล้วรู้เลย รู้ไม่รู้ก็ดูต่อ อ๋อใครดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ นะครับ นี่ trick ใหม่ของ Survival ครับ สุดแบบเช็ดอ้อ แม่งกระตุกเหลือเกินเนาะ นี่ครับ สมมติผมเอาไอ้นี่ออกมาอันนี้ออกมานะครับ เอาออกมาอีกเอาออกมาอีก สมมติคนขี้เกียจเปิดกล่องคุณก็โยนเข้าไปปั๊บ มาใหม่แป๊บนึงโยนได้ตรงกล่องนะครับ ปั๊บ ปั๊บ นอ ก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า